สวัสดีครับ แชมป์ ภาสวิชญ์ ฐิติวรารักษ์นะครับ แข่งในรุ่น Super Sport 600 ครับ สังกัดทีม Honda Racing Thailand ใช้รถหมายเลข 123 ครับ มันจะเป็นเรื่องของความเบื่อมากกว่า เพราะว่าอย่างเรื่องการออกกำลังกายที่เราออกกลางแจ้งอยู่เนี่ย เราต้องย้ายมาออกที่บ้านเพื่อป้องกันตัวเองด้วยครับ การเตรียมความพร้อมก็คือคล้ายๆรูปแบบเดิมครับ แต่แค่ย้ายจากกลางแจ้งมาเป็นที่บ้านมากกว่าครับ จริงๆ ฝึกซ้อมกับทีมแชมป์ว่าเป็นอะไรที่ดีกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าพอถึงการแข่งขันจริงเนี่ยเราก็ต้องร่วมกับทีมอยู่แล้ว เวลาซ้อมอะไรเงี้ยครับก็ขี่ด้วยกันมากขึ้น ก็เริ่มรู้จังหวะกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ดีใจมากครับ เพราะว่ายังเป็นนักแข่งยังไงก็ต้องอยากแข่งรถอยู่แล้วใช่ไหมครับห่างหายไปนานก็เลื่อนมาด้วยโรคระบาดอะไรเงี้ยครับปีที่แล้วอย่างเงี้ยนักแข่งในรายการเนี่ยคือเก่งขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าเวลาต่อรอบอะไรเงี้ยก็คือสามารถทำได้เทียบเท่าใกล้ๆกับเอเชียเลย ก็ต้องเตรียมความพร้อมให้เต็มที่ครับทำให้ดีที่สุดครับ